สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง S A N M A channel ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ที่ซันไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ เพราะว่าซันจะได้ไปเที่ยวกับทางโรงเรียนนะคะ หรือว่าทัศนศึกษานั่นเอง ซึ่งซันก็เคยไปมาแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วที่ชาฟาวเซนนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ย ก็สามารถไปติดตามชมได้ที่นี่เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนทุกคนก็อาจจะได้รับชมกันทางชื่อคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือ Kirchner Museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์ของ Kirchner นะคะเองนะคะที่ดาวโวสนะคะ มันจะเป็นยังไง จะสวยแค่ไหนหรือว่าจะมีอะไรน่าสนใจทุกคนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ตอนนี้ซันก็อยู่บนรถไฟแล้วนะคะทุกคน เสียงอาจจะเบาหน่อยหรือว่าไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าซันใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อตัวเราเองนะคะ ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกที่เลยนะคะ การเดินทางนะคะก็จะเดินทางจากสถานีรถไฟซีเกอร์บรึคเคนะคะ ไปจนถึงสถานีรถไฟลานควาดนะคะ เราจะเปลี่ยนรถไฟแล้วก็ขึ้นรถไฟขบวนใหม่นะคะ ตรงดิ่งไปยังดาโวสเลยค่ะ
A few moments later.
ตอนนี้ซันก็มาอยู่ที่รถไฟอีกขบวนหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ขบวนนี้ก็คือตรงดิ่งไปที่ดาโวสพลัสเลยนะคะ เมืองดาโวสเนี่ยจะมีสองดาโวสนะคะ ก็จะมีดาโวสดอร์ฟกับดาโวสพลัสนะคะ ส่วน Kirchner Museum เนี่ยก็คือตั้งอยู่ที่ดาโวสพลัสนั่นเองนะคะ และอีกอย่างนึงก็คือดาโวสนะคะ ตั้งอยู่ที่รัฐกราวบุนเดนนะคะ เป็นรัฐที่ใหญ่ มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในประเทศ Switzerland เลยนะคะ ตอนนี้รถไฟก็ยังไม่ได้ออกนะคะ แต่ว่า คือบรรยากาศ ทางขึ้นไปเมืองดาโวสเนี่ยนะคะ ก็คือจะขึ้นไปเป็นบนภูเขานะคะ ขึ้นไปนั่นก็คือวิวบรรยากาศอะไรเนี่ยก็จะสวยงามนะคะ เดี๋ยวซันจะถ่าย วิวบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ตอนนี้ซันพาทุกคนมาถึง Kirchner Museum แล้วนะคะ ตอนซันขอแก้นิดนึงนะคะ ตอนแรกตามต้นคลิปนะคะซันพูดผิดไปจริงๆแล้ว Kirchner Museum ตั้งอยู่ที่ ดาโวสดอร์ฟนะคะ ไม่ใช่ดาโวสพลัสเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย นี่เราก็มาถึงที่ Kirchner Museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์ Kirchner แล้วนะคะ ข้างในเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้นะคะ นั่นก็คือแบบซันแบบดีใจมากนะคะ ที่จะได้ถ่ายรูปสวยๆ งามๆให้ได้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่าจะมีภาพสวยๆขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ผลงานนี้เป็นของมาร์ตินดิสเลอร์นะคะ ทั้งหมดภาพนี้ก็จะเป็นต้นไม้ในหน้าหนาวหรือไม่ก็หน้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ส่วนผลงานในห้องนี้นะคะ ทั้งรูปปั้นแล้วก็รูปภาพ ก็เป็นของมาร์ตินดิสเลอร์นะคะ ภาพนี้เป็นภาพของลูวิกเคียคเนอร์นะคะ ทุกคนเป็นเมืองดาโวสนะคะ ในยุคแต่ก่อนนะคะ ที่ไม่ใช่ยุคปัจจุบัน ก็จะมีสีสันสดใสงดงามนะคะ เตียงนี้นะคะเป็นเตียงที่ลูวิกเคียคเนอร์ได้สร้างขึ้นมาให้กับแอนนานะคะ ซึ่งซันก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ เป็นอะไรกับลูวิกคริสเนอร์นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยเข้าใจภาษาเยอรมันเท่าไหร่ แต่ว่าก็สวยงามมากค่ะ ส่วนอัน ที่แกะสลักอันนี้นะคะเป็นของ มาร์ตินดิสเลอร์นะคะกำลังมอง ลูวิกคริสเนอร์นะคะ ตอนนี้เราก็ชมพิพิธภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มีเวลานะคะเราก็จะไปที่ ดาวอสดอร์ฟนะคะ เพื่อที่จะไปเดินเล่นในเมืองชมนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ไปทานข้าวกลางวันด้วยนะคะ ตอนนี้ซันหิวมากเลย เดี๋ยวเราไปชมที่นู่นกันเลยค่ะ ไปกันเลย
Guys, welcome to YouTube on Selma.
Hello guys.
Please subscribe, share, like and comment.
Yeah.
ตอนนี้ซันก็พาทุกคนมาถึงที่ดาวอสดอฟแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านสปอร์ตกีฬาเป็นสัดส่วนใหญ่สำหรับเล่นสกีอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีพวกห้างสรรพสินค้าเยอะแยะมากมายไว้สำหรับซื้อของกันนะคะ เดี๋ยวซันขอตัวไปทานข้าวแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศเมืองมาฝากทุกคนนะคะ ตอนนี้หนาวมากหิมะกำลังตกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านเคบับนะคะ เป็นช่วงว่างนะคะ เราจะไปชมเมืองที่ไหนก็ได้ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ